ผมเอามาติดตาม การแข่งขันฟุตบอลแมตช์พิเศษครับแมตช์อุ่นเครื่องนะฮะ Family Match นะฮะ คู่แรก ตีสนามสองลมสเตเดียมครับ สนามสองลมพะเยา คู่แรก STM Academy ครับสันต้นม่วงพบกับสองล้มนะฮะ รุ่น 11 ปี สองล้มนี่แดงดำครับ สันต้นม่วงสีม่วงนะฮะ
ชวนกูมาทำไม
โอ้โห
โฟกัสอยู่แต่ว่าตกขาดนะ
โอ้
โอ้ยออกติดเท
ย เกือบ
โอ้โหจังหวะ ไปขวาของโฟกัสนะครับมาดูที่ STM ลุยดีนะโอ้โหข้ามคานออกไปโอ้โหถือว่า เป็นความชุ่มฉ่ำนะครับที G-Folk Sport มิวสิกแต่ที่นะบอลที่สองลมนิกกี้ให้มาที่ปกคุณ โอ้โหทักษะการเลี้ยงครับลูกนี้ไม่ผ่าน ของหลังของน้อง STM Academy ครับผมผลทุกวงสองลม วันนี้ อากาศค่อนข้างเป็นถือนะครับน้องๆการแข่งขันในวันนี้เห็นเลยครับโอ้โหทักษะวิธีการแล้วก็ มิตรภาพสำคัญกว่าชัยชนะ
โอ้เรียบร้อยครับ 1-0
โอ้โห เรียบร้อยครับผมสองคน โปรแกรมช้างแก้วอะคาเดมี่ก็จะจับฉลากนะครับผม ในวันพฤหัสนี้นะครับผมสองลม U9 แล้วก็ U11 นะครับ STM U9 U11 หนองเลงทราย U11 นี่ฮะตบเท้าไป เที่ยวเมืองพานกันนะครับผม ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องของฟุตบอลลีกเยาวชนใน ช่วงเดือนพฤศจิกายนต่อไป ในซีซั่นที่2ก่อนที่สองลมไว้โฟกัสให้น้องก้าไหน นิกกี้ให้ปกคุณโอ้โหบอลเท้าสู่เท้าสองลมนี่ครับ แต่ว่าวันนี้ความนิ่งและ ความเป็นแดงน่าจะมากขึ้นนะครับผม
ผมได้ยินแต่เสียงโคตรบอมเนี่ยโคตรบอมอยู่ไหนนะครับนี่ อยู่มุมไหนนะครับนี่โคตรบอมนี่
ฮะนี่ก็
<laughs> สวัสดีครับ
มากับยุทธนะเคาน์เตอร์นะ
อ๋อพอหลอดเข้าเตอร์แหละ หาโคตรบอมมาเจอนะฮะได้ยินแต่เสียงภาคนะ ว่าจะทักทายกันสักหน่อยเป็นยังครับเดี๋ยวคงได้เจอครับผม เป็นกระชับมิตรอุ่นเครื่องนะฮะบ่ได้มีผล อะไรอย่างนะฮะนี่ครับเด็กๆก็เล่น เต็มที่กันฮะสนุกสนานได้เต็มที่
แล้วก็อย่าลืมนะครับวันนี้ผู้พิเศษ ผู้สุดท้ายนะครับปิดท้าย ทีมงานผู้ฝึกสอนนะครับรวมพล เจอกับครูหนองผู้ปกครอง
เห็นละเห็นละเห็นละ <laughs> นี่ครับโคตรบอม
STM Academy นะครับ แล้วก็ผู้ปกครองของ สองลมหรือว่า
ซุ่มอยู่
ของหนองเล็กใจที่สนใจร่วมออกกำลังกายนะครับผมก็เก็บตัวได้เลยนะครับผมผู้สุดท้ายวันนี้เอาแล้วครับ
ตรงนี้เอง
STM พวกนี้ยังอยู่ตรงกลางสนาม สองลมน้องโฟกัสได้มาพวกคุณ หนี โอ้โห วันนี้อาจารย์อยู่ที่วงนะครับถือว่าเป็นธุรกิจ ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องน้องๆก็เต็มที่นะครับผม มาที่โฟกัส ใส่โอ้โหยัง วันนี้
สำหรับการอุ่นเครื่องวันนี้ก็เพื่อเตรียมในการแข่งขันฟุตบอล รายการช่างแก้วอะคาเดมี่ 2000 โอ้โห ช่างแก้วอะคาเดมี่ 2024 ครับ ที่ดอยงามอำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับในวันที่ 12 ที่จะถึงนี้นะฮะ 12 ตุลา ซึ่ง หนองเล็งไซ FC ของเขาก็ส่ง1รุ่นครับรุ่น11 ปีนะฮะ ส่วน รุ่นอื่นนี่ตัวเขายังบ่ครบเตือนะ ก็มาคอยติดตามมึงกำลังใจกันครับ เปลี่ยนเล่นต่อครับ
เอาแล้วบอลตอนนี้ สองลมดูให้มาที่โฟกัสโอ้โหถือว่า สองลมเลยเอาเลยทีมตัดมาได้ครับ โอ้โหไม่ผ่านน้องฟาวินนะผมนี่ผู้รักษาประตูตัวใหม่เลยนะฮะใส่ไรก็เดิม เตะมาที่มงคล เอาแล้วสองลมยิงติดเทสน้องฮิตโอ้โห
เรียบร้อยครับ
เป็นประตูครับผม
3-0นะ
ทางทักษะการยิงประตู
จังหวะนี้
บอลน้องพีเตะยาวมาไม่ถึง บอลยังอยู่ที่สองลม เอาละฮะ STM Academy บุกขึ้นมา ขอบคุณผู้ตัดสินนะครับอาจารย์ ชินพจน์ กังวานลุ่งโรจน์ แล้วก็คนนี้นะครับจัดเฉลิมนี่ฮะ จัดเฉลิมพันปัญญา ผู้หินมากประสบการณ์ประจำสนามสองลมเลยนะครับบอลมา STM Academy ถึงผู้รักษาประตูครับ
บอส
แข่งขันเวลา15 นาทีเลยนะครับผมถือว่าพัฒนาเรื่องของฟิตเนสกันด้วยนะครับน้องๆต้องพัฒนาการในการแข่งขันนะผมตอนที่
โอ้ครึ่งละ 15 นาที
เจ้าทีม
เด็กเด็กได้เล่นเต็มที่แน่นอนครับ
นักเตะเขามาออกมาผ่านก้าวไหนหลุดไปถึงผู้รักษาประตูมาวินเคลียร์ครับผมโอ้โหไม่ต้องใช้มือก็ได้นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่สองลมโฟแล้วก็โฟกัสออกไปทางขวา ปาดเข้ามาลูกนี้ไม่ผ่านกองหลังของ STM Academy อย่าลืมนะครับคู่พิเศษคู่สุดท้ายวันนี้มันแน่นอน คู่ต่อไป13 ปี 14 ปีเตรียมตัวเลยนะครับ สองลม ถือว่าอยู่กับตัวน้องครับตอนนี้
อืม ข้าง เดี๋ยวกูต่อไปครับหนองเลงซ้าย FC นะฮะรุ่น14 ปีพบกับ สองล้มนะฮะ รุ่น13นะต่ออายุขึ้น1 ปีนะ ก็ถือว่าฟุตบอล หนองเลงซ้าย FC ของเขาก็เป็นการรวมกลุ่มของสมาชิกเยาวชนที่มา ซ้อมมาเล่นกันนะวันนี้ถือว่ามา เยือนสนามสองล้ม เจอครับ เนี่ย Academy ที่มีการเรียนการสอนทักษะเบสิกอย่างถูกต้องนะเดี๋ยวมาดูผลการแข่งขันจะออกมาเป็นจะได้ครับ เรื่องอายุจะมีผล หรือเปล่านะ ต้องมาตามรุ่นครับ แต่ตอนนี้ครับสกอร์ 3-0 สองล้มน้ำ STM Academy ฮะ โอ้แดดค่อนข้าง แรงครับวันนี้แดดแรงมาก อืม โอ้จังหวะนี้ในกรอบเขตโทษครับ อ้อ คือเป็นนอกกรอบนะฮะ จังหวะล่มข้างในนะแต่จังหวะฟาวนี่นอกกรอบครับ โอ้ยชนคาน เอาละครับจังหวะส้มหล่นทำได้ไหมเข้าข้อเรียบร้อยเอาละครับตีไข่แตกครับ1-3ครับโอ้ จากได้ฟรีคิก นอกกรอบ กลับมาเสียประตูนะฮะ ครับสันต้นม่วงตามมาเป็น1-3หมดเวลาครับแม่3-1ครับครึ่งแรกครับ เดี๋ยวผมขอพัก แป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวขอไปดูรุ่น14เตรียมตัวลงคู่ต่อไปกันครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ